นะครับ
ครับแล้วสำหรับเกียร์ที่รถจักรยานแต่ละคันได้ใช้เนี่ยนะครับต้องมีการปรับอะไรเพิ่มเติมไหมครับในการที่จะปั่นขึ้นดอยอินทนนท์เนี่ยครับ
อันนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับพี่น้องชาวจักรยานหลายๆท่านเลยนะครับที่มาอินทนนท์เนี่ยผมเฝ้าดูในโซเชียลต่างๆนะครับในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
จะคุยกันอยู่สองเรื่องนะครับคือหนึ่งเรื่องของน้ำหนักตัว
ครับ
สองในเรื่องของ Gear Ratio ที่ใช้
ครับ
อ่าครับผม
นะครับ Gear Ratio คืออะไรครับคืออัตราทดนะครับเอ่อคือจะใช้จานเนี่ยมันจะมีชุด standard ก็คือห้าสิบสาม สามสิบเก้า
ครับ
ห้าสิบสามคือใบใหญ่
ครับ
ครับ
สามสิบเก้าคือใบเล็กนะครับเกียร์ข้างหลังเนี่ยก็ถ้าเป็นสิบเอ็ด
ครับ
speed ก็จะเริ่มจากสิบเอ็ดขึ้นไปถึงยี่สิบห้า
อ่า
ครับ
อันนั้นเป็นเกียร์สำหรับทางราบถ้าเป็นเกียร์ภูเขาก็เขาจะเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบแปด
ครับ
อืม
ทีนี้ดอยอินทนนท์เนี่ยสามสิบเก้า ยี่สิบแปดเนี่ยมันไม่พอครับ
ไม่พอ
ไม่พอครับ
ไม่พอ
โอ้
ตอนนี้ก็ไปหา up เกียร์เกียร์กันใหญ่เลยนะครับ <laughs> ขึ้นมาเป็นสามสิบสองบ้างเป็นสี่สิบสองบ้าง
โอ้
ครับ
นะครับ
โห
สำหรับปีเตอร์พูเล่ที่เราเซ็ตรถให้เนี่ยนะครับ รถปีเตอร์เนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง กิโลกรัม
อืม
นะครับเป็นรถ ตัวพิเศษที่เซตขึ้นมานะครับ
ครับ
ครับ
ใบจานหน้าของปีเตอร์จะมีใบเดียวนะครับใช้อัตราทดที่สี่สิบแปด แล้วก็ข้างหลังสี่สิบสองนะครับ
โอ้
จะบอก trick ให้นะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ วิธีการคิด คำนวณอัตรา ratio เกียร์นะครับก็คือเอาใบจานหน้าคูณยี่สิบเจ็ด
คูณยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด นี่คือขนาดของวงล้อยี่สิบเจ็ด
ครับ
อ่าครับผม
นิ้วนะครับแล้วก็หารด้วยด้วยเฟืองหลังที่เราใช้
อ่าฮะ
นะฮะยกตัวอย่างง่ายๆลองลองคำนวณดูนะครับถ้าสามสิบเก้าคูณยี่สิบเจ็ดแล้วหารยี่สิบแปด
ครับ
ได้ตัวเลขเท่าไหร่ เอาไว้ในใจนะครับ
ครับ
แล้วลองเอาสี่สิบแปดคูณยี่สิบเจ็ดหารสี่สิบสองมันจะได้อีกตัวเลขหนึ่ง
อ่าฮะ
ตัวเลขไหนน้อยกว่าคือเบากว่า
อ๋อ
อ๋อครับครับ
ครับ
คือเราต้องเน้นความเบาไว้ต่อสู้กับแรงดึงดูดของโลกนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเบามากมากๆมันก็ไม่ไปนะครับ
ครับ
เขาเรียกภาษาชาวบ้านเรียกว่าเหยียบแล้วมันว่าวครับ <laughs> อ่ามันเบื่อมันจั่วลมนะคือมันต้องมี
เออฮะ
ตึงๆในขานิดนึงครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
การฝึกซ้อมก็สำคัญนะครับคือถ้าเราฝึกซ้อมมาไม่ถึงเนี่ยขาเราเหยียบไปเนี่ยมันก็ไม่มีแรงกด
ครับ ใช่
อืม
นะครับ
คือมันจะเหมือนกับตามที่พี่ตั้มได้บอกไว้คือมันจะวัตต์ไม่พอใช่ไหมครับคือแรงแรงที่วัดเป็นวัตต์เนี่ยมันจะไม่พอ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับคือการคำนวณเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับนักยานที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ
ครับ
เขาจะรู้เลยว่า ขีดความสามารถร่างกายเขาเนี่ยสามารถเหยียบได้กี่วัตต์
อืม
นะครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วเฉลี่ยวัตต์ออกมาแล้วเนี่ยมาหารน้ำหนักตัวเนี่ยมันจะออกมาเป็น functional threshold power หรือเอฟ
ครับ
ที พี ที่เราพูดถึงกันนี่แหละ
ครับ
นะครับเราจะรู้ค่าว่า เอฟ ที พี เราอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วเราควรจะขี่เท่าไหร่สมมุติว่าอย่างอย่างยกตัวอย่างที่ผมเนี่ย
อ่าฮะ
ผมน้ำหนักตัวเจ็ดสิบนะครับถ้าผมเหยียบได้สามร้อย
ครับ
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 นะครับก็ เอฟ ที พี ผมก็ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปดนะครับก็ประมาณสี่วัตต์กว่าๆ
อืม ใช่ครับ
ครับ
ต่อหนึ่งกิโลกรัม
ครับ
นะครับผมควรจะขี่ที่ประมาณสองร้อ เจ็ดสิบ คือไม่แตะ สามร้อยถ้าเมื่อไหร่ที่แตะ
อ๋อ
สามร้อย นั่นคือ red zone
อ่าฮะ
คือผมขึ้นไปอยู่ในในโซนอันตรายแล้ว
อ่าฮะ
ครับผม
นะครับ ผมก็จะไปได้ไม่นาน
ครับ
นะถ้าเกิดว่าผมรู้ว่าผมขีดความสามารถผมทำได้ สามร้อย ผมขี่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ
อืม
ผมจะอยู่รอดได้
อ๋อ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมเผลอไปขี่ สามร้อยสามสิบ สามร้อยห้าสิบ สักพักเดียวผมก็จะม้วนเสื่อ อย่างนี้แหละครับ
คือเริ่มหมดแรงหมดพลังไปเรียบร้อยคือต้องมีการเลี้ยงตัวเองด้วยใช่ไหมครับไม่ใช่แบบมีเท่าไหร่ใส่ไปเท่านั้นเลยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อืม
อันนี้คือการวางแผน
ครับ
ครับผม
ครับเป็นการวางแผนที่แยบยล <laughs> เพราะว่า
แยบยลมาก
เพราะว่าเรื่องของ power meter เนี่ยมันสามารถที่จะกำหนดได้จากการเหยียบที่ขาเรา
ครับ
อืม
คือสมองเราสั่งงานไปที่ขา
ครับ
แล้วเราสามารถบอกมันได้ว่าเราควรจะเหยียบเท่าไหร่ที่มิเตอร์มันโชว์เราหน้าจอนะครับ
เออ
อืมครับ
อ๋อ
แต่ในเรื่องของ heart rate monitor เนี่ย ตรงนี้มันไม่สามารถที่จะควบคุมได้
ครับ
อืม
คุณอนบไม่สามารถจะบอกว่า เอ้ย heart rate
เออ
เอ็งเต้นสักร้อยเจ็ดสิบดิ
ไม่ได้ครับ
อา
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อา
ครับ
มันอยู่ที่งานที่เรา
ครับผม ครับผม
ที่เราให้เข้าไปแล้วมันจะออกมาเป็นแปรผันออกมาเป็น
มันอยู่ที่แรงที่ เราลงลงไปด้วยนะครับแล้วก็
heart rate ใช่
ครับผม
ความเหนื่อยของเราเนี่ยถ้าเหนื่อยมาก
ใช่ใช่
heart rate มันจะยิ่งขึ้นมากเมื่อนั้นเราอาจจะเกิดอาการแบบหมดก่อนนะครับ
ครับ ใช่แล้วยิ่งเจอทางลาบกับทางภูเขาเหมือนคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อเราขี่ทางลาบที่รอบขาประมาณเท่านี้ความเหนื่อยประมาณเท่านี้นะครับ ความเร็วเท่านี้ heart rate ก็จะอยู่ประมาณต่ำกว่าบนเขาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เออฮะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
โอ้อันนี้ก็ต้องวางแผนอย่างดีมากอย่างตัวปีเตอร์เองเนี่ยนะครับวัตต์ของเขาเท่าไหร่ครับ
ปีเตอร์สามารถขี่ได้ สี่ร้อย กว่าครับ
โอ้
<laughs> กับน้ำหนักตัว หกสิบ กิโลกรัม
หกสิบกิโล
นะครับ
โอ้โฮ
เท่านั้นเองนะครับ
ใช่เทียบเท่าระดับ Pro Tour เทียบเท่าระดับ
ครับ
Pro Tour
หลายท่านคงสงสัยอีกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมัวแต่ไปปรับเกียร์ปรับอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วลดน้ำหนักของตัวเองได้ง่ายกว่าไหมครับพี่ตั้ม
ครับ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ประหยัดมากนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปอัพรถนะครับ
ครับ
เพิ่มอะไรอ่ะ เพิ่มอ c เซสซอรี่ขึ้นมาเพื่อจะให้น้ำหนักลด
เออ
สองขีด สามขีดนะครับผมว่า
ครับ
แทนที่จะทานข้าว สองจานนะครับ เหลือจานเดียว
โอ้แต่อันนี้บางคนบอกว่าทำยากนะครับใช่ไหมครับ
<laughs> ประหยัด ยากครับ
คืออาหารอร่อยทั้งนั้นนะครับ
แต่ว่าถ้ามีแบบแรงบันดาลใจจริง ๆ แล้วก็มุ่งมั่นจริง ๆ นะครับ ผมผมเคยเขียนไว้ใน Facebook ในเพจของผมนะครับว่า
ครับ
ทุกๆกิโลเมตรที่คุณขึ้นดอยอินทนนท์เนี่ย นะครับ ทุกๆความทรมานที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ย
อ่าฮะ
สิ่งที่คุณจะนึกถึงเนี่ยก็คือ ข้าวมันไก่ที่กินเข้าไปนะครับ
โอ
<laughs> ช็อกโกแลต้ที่ซัดเข้าไปเนี่ยนะครับ
ขนมเค้กโดนัททั้งหลาย
ตรงนั้นเนี่ยคุณจะนึกถึงตรงนั้นเลยว่าโอ้โหไม่น่าเลย
เออคือเราจะรู้สึกผิดบาปทันทีที่ไปเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเองใช่ไหมครับ
<laughs> อ่า นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อย่างที่พี่ตั้มได้เขียนไว้เนี่ย